10. นาลิเกระพละทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระนาลิเกระพละทายกะเถระ พระนาลิเกระพละทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 91 ครั้งนั้น ข้าพเจ้าเป็นชาวสวนอยู่ในกรุงพันธุมดี ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีคือกิเลส ซึ่งกำลังเสด็จไปในอากาศ 92 ข้าพเจ้าได้ถือผลมะพร้าวไปถวายพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐที่สุด พระองค์ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่ ประทับยืนอยู่ในอากาศ ทรงรับแล้ว 93 ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความปลื้มใจ และทรงนำความสุขมาให้ในปัจจุบัน ข้าพเจ้ามีจิตผ่องใส เพราะได้ถวายผลมะพร้าวแด่พระพุทธเจ้า 94 ได้ประสบปีติอันไพบูลย์และสุขอันสูงสุด รัตนะย่อมบังเกิดแก่ข้าพเจ้าผู้บังเกิดอยู่ในภพนั้นๆ 95 ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายผลไม้ไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ 96 ทิพยจักษุของข้าพเจ้าบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าฉลาดในสมาธิ ถึงความสำเร็จอภิญญา นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ 97 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ 98 การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 99 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระนาลิเกระพละทายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ นาลิเกระพละทายกะเถราประทานที่10จบกนิกาลวรรคที่51จบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้คือ 1. ตีนิกะนิการะปุพิยเถราประทาน 2. เอกปัตตายกะเถราประทาน 3. กาสุมาริกะพละ ทายกะเถราปทาน 4. อวัตตะภริยะเถราปทาน 5. จาลภริยะเถราปทาน 6. มาตุลุงคะพละทายกะเถราปทาน 7. อัจเชละพละทายกะเถราปทาน 8. อโมระภริยะเถราปทาน 9. ตาลภริยะเถราปทาน 10. นาลิเกละพละทายกะเถราปทาน ในวรรคนี้บัณฑิตนับคาถาได้ 99 คาถา